สวัสดีครับโจ๊กสวนผักในรั้วบ้านครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวสวนผักในบ้านของผมครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมสวนผักในรั้วบ้านของผมว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกกันนี้เป็นค้างแตงกวา ค้างแตงกวาที่ผมทำเอาไว้นะครับ นี่นะครับ แตงกวาตอนนี้แตงกวาอายุ 20 วัน ครับผม นี่นะครับ แตงกวาอายุ 20 วันนี้เริ่มจะออกเป็นลูกแล้วนะครับ เริ่มจะออกผลเป็นลูกแล้ว นี่นะครับ เริ่มจะออกเป็นลูก ให้ทุกคนได้ชมนะครับผมนี่คือลูกแตงกวาเริ่มแล้ว 20 วันเดี๋ยว 30 วันก็จะเริ่มทยอยเก็บแล้วครับผม เริ่มทยอยเก็บแตงกวา อันนี้ก็จะเป็น มะระ ครับผม อันนี้เป็นต้นมะระ นะครับ มีต้นมะระ บวบหอม นะครับ อันนี้เป็นบวบหอม ต้นถั่วพู แล้วก็บวบเหลี่ยมครับ เริ่มขึ้นค้างแล้วครับผม นี่ก็เป็นบวบเหลี่ยมเริ่มขึ้นค้างแล้ว ค้างก็เป็นไม้ลวกธรรมดานะครับข้างบนก็จะเป็นลวด ครับด้านข้างนี้เป็นค้างแตงกวาก็จะเป็นเชือกฟางไม้ลวก ทำขึ้นมาเองครับ เรียนรู้จากรูปแบบบ้านทำตามรูปแบบบ้านที่มีพื้นที่ว่างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูต่อนะครับ เป็น ต้นถั่วฝักยาวที่ผมเพาะเอาไว้ปลูกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวมีทั้งหมด4แปลง มีทั้งหมด4แปลงนะครับ นี่นะครับถั่วฝักยาวเริ่มขึ้นค้างแล้วครับค้างก็จะเป็นไม้ลวกธรรมดา ด้านบนปล่อยยาวเลยนะครับเพราะถั่วฝักยาวจะขึ้นค้างสูงประมาณ2 เมตร2 เมตร 20ครับนี่เป็นถั่วฝักยาวต้นถั่วฝักยาวนี่ ที่เพาะเอาไว้นะครับ4แปลงนะครับ1 2 3 4ครับผมเป็นถั่วฝักยาวทั้งหมดเลย4แปลงครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฟาร์มไส้เดือนของผมนะครับ อันนี้เป็นไส้เดือนที่ผมเพาะเอาไว้เองนะครับ เป็นไส้เดือนนะครับผม เป็นไส้เดือนที่เราเอาปุ๋ยจากมูลไส้เดือนนะครับ นี่นะครับ ในปุ๋ยนี้เราจะเอาไปปลูกผักปลูกพืชผักของเรานะครับ นี่ครับมูลไส้เดือนครับ นี่ก็ทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณ100กะละมังครับผม ที่เราเพาะเอาไว้นะครับไส้เดือน ว่า ใช้ มูลงัวนมเป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ มูลงัวนมนี่เราก็แช่มูลงัวนมเสร็จแล้วเราก็มา ใส่ในกะละมังแล้วเราก็เอาตัวไส้เดือนมาปล่อยเอาไว้1กะละมังก็ใช้ไส้เดือนประมาณ2 ขีด ครับ นี่นะครับ ประมาณสัก15 วัน เราก็จะมาเก็บเริ่มเก็บมูลไส้เดือนนะครับ ทุกๆ2 วัน นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ เดี๋ยววิธีการเลี้ยงไส้เดือนยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเริ่มต้นการ ขยายไส้เดือน การแช่อาหารนะครับ ว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ นี่นะครับมาดู ครับนี่นะครับมูลวัวนมของเราที่เราแช่หมักเอาไว้นะครับแช่เอาไว้ประมาณ3 คืนนะครับทุกๆวันผมก็จะมาบี้อย่างนี้นะครับให้มูลมันละเอียดนิ่ม จะได้ไม่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับเวลาจะเอาไปเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยไส้เดือนก็จะกินง่ายครับ ที่แช่มาในโอ่งนี่นะครับพอดีที่บ้านมันมีโอ่งนี่อยู่แล้วโอ่งนี้ก็จะทำให้มูลไส้เดือนเนี่ยเย็นนะครับนี่เรามาจับแล้วก็จะเย็นมากเลยครับมูลไส้เดือนเนี่ยที่แช่ไว้จะไม่ร้อนเลย เย็นเร็วมากแช่ไว้จริงๆ2 วันก็น่าจะใช้ได้ครับ นะครับแล้วเราก็จะมา บีบ มูลวัวนมเนี่ยนะครับผมจะมาบีบทุกวัน ให้เนื้อมันละเอียด อันนี้ก็เป็นโรงเรือนทั้งหมดนะครับโรงเรือนนี้ผมทำขึ้นมาเองเป็นโรงเรือน ทำกับไม้ยูคานะครับ ทำเป็นชั้น ทำไม้ที่หาง่ายๆตามแถวนี้นะครับหาซื้อง่ายไม่ยากมุงจาก อีกด้านหนึ่งก็ใช้แบบประหยัดนะครับใช้ป้ายไวนิลมุงหลังคาอันนี้ก็ไม่รั่วครับทดลองมาแล้ว ครับผม เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันต่อครับ ครับเดี๋ยวจะพามาดูโรงเรือนผักของผมนะครับที่ทำเอาไว้เองนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนกลางมุ้งที่ผมทำเอาไว้เองครับผม ผักกลางมุ้งนะครับ นี่ครับนำเสนอเลยครับอันนี้เป็นถั่วฝักยาว นะครับอันนี้ปลูกเอาไว้ได้1 เดือนกับ15 วันคือเดือนครึ่งแล้วครับ45 วันก็จะเริ่มออกฝักแล้ว ฝักดกมากครับ มีฝักเต็มเลยถั่วฝักยาว ครับ นี่ครับใช้มูลไส้เดือนปลูกนะครับอันนี้เป็นงานทดลองที่ ผมใช้มูลไส้เดือนปลูกอย่างเดียวไม่ใช้ผสมดินเลยนะครับเอามูลไส้เดือนใส่ในถุงแล้วก็เพาะถั่วฝักยาวขึ้นเลยครับ นี่นะครับเป็นมูลไส้เดือนอย่างเดียวเลยโดยไม่ได้ผสมดินเลย ครับถั่วฝักยาวออกผลดกมากสวยมาก นะครับ ส่วนถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับแนะนำว่าที่ปลูกในมุ้ง ดีเพราะว่าถั่วฝักยาวนะครับเป็นพืชที่ผสมพันธุ์ในตัวเอง นี่นะครับดอกของถั่วฝักยาว ถ้าตอนเช้าแล้วเขาจะบาน ถ้าตอนบ่ายๆเขาจะเริ่มหุบนะครับเขาจะผสมพันธุ์ในตัวเองไม่ต้องพึ่งพามาแมลงมาช่วยผสมพันธุ์ เขาผสมพันธุ์ในตัวเป็นถั่วฝักยาว อันนี้เป็นแปลงที่ผม กั้นด้วยอิฐบล็อกนะครับทำด้วยอิฐบล็อกแล้วเป็นพื้นที่ปูด้วยอิฐบล็อกทางเดินและเป็นแปลงที่ทำกับอิฐบล็อกอันนี้พืชที่เราลงปลูกครั้งแรกนะครับตอนนี้ดินนี้เราผสมเสร็จแล้วพอดีผมทดลองปลูกพืชเลยโดยที่ไม่ได้หมักเอาไว้เราทดลองดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอาหารของดินของเราเนี่ยมีพอไหม แต่ทุกๆ5 วันทุกๆ7 วันทุกๆ10 วันผมก็จะมาใส่ปุ๋ยแต่ละอย่างเพื่อบำรุงดิน ทดลองอันนี้นะครับอันนี้เป็นผักที่ปลูกครั้งแรกดินแรก ที่ยังไม่ได้ผ่านการหมัก นะครับผสมเสร็จผมก็ปลูกเลย นี่ครับเป็นผักกาดขาวก็ยังขึ้นไม่สวยงามมาก นี่ก็เป็นแปลงผักกาดขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักคะน้านี่ครับ อายุก็ประมาณเกือบ1 เดือนละก็อยู่ประมาณ20 วัน ยังขึ้นไม่สวยงามมากนะครับผมทั้งหมดนี่มี5แปลง ที่ปูด้วยอิฐบล็อกนะครับตามด้วยอิฐบล็อก กั้นด้วยอิฐบล็อกแล้วก็เดินด้วยอิฐบล็อกเขาจะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นครับผม ครับอันนี้แปลงฝั่งนี้ก็จะมี แปลงที่ผมทำไว้เป็นระดับสูง เพื่อจะเอาไว้ปลูกหัวไชเท้ากับแครอทครับผม ตั้งอิฐบล็อกตรงๆกั้นเป็นแปลงนะครับ จะช่วยทางเดินก็ช่วยพยุงแปลงด้านนอก อิฐบล็อกด้านนอกนี้ก็ช่วยพยุง อันนี้ดินที่ผมผสมลงไปแล้วนะครับ อันนี้ผมหมักเอาไว้ก่อน1 เดือน ก่อนที่จะลงปลูก ส่วนด้านนี้ก็กำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวจะเริ่มปลูกแตงกวาในมุ้ง กับถั่วฝักยาวเพิ่มเติมอันนี้เพาะ มะเขือม่วงยักษ์ครับอันนี้เป็นพันธุ์มะเขือม่วงยักษ์ ที่ลองเพาะดูนะครับพอดีน้องก็เอาเมล็ดพันธุ์มาให้ ก็เลยจะลองเพาะดู ครับเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผักแปลงต่อไปนะครับ ครับอันนี้ผมจะมาดูแปลงยกพื้นนะครับแปลงปลูกผักยกพื้นที่ผมทำตั้งเอาไว้ นะครับนี่เป็นแปลงยกพื้นที่ผักกาดขาวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มทยอยเก็บ ออกไปจำหน่ายแล้วครับ นี่นะครับ เป็นแปลงยกพื้นขนาดยาว8 เมตร กว้าง2 เมตรครับผมครับอันนี้เป็นแปลงยกพื้นขนาดเล็กนะครับนี่ผมทำแปลงเอาไว้ สำหรับปลูกผักสลัดที่เดี๋ยวประมาณปลายอาทิตย์นี้ผมจะปลูกผักสลัดนะครับ นี่นะครับแปลงยกพื้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงพวกหอยทาก แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นทำเอาไว้1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมด8แปลงปลูกผักสลัดทั้งหมดเลยครับอันนี้เป็นระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นระบบน้ำที่ผมทำขึ้นมาเอง ครับเนี่ยไงครับผมระบบน้ำนะครับที่ผมทำเอาไว้ ครับผมก็เป็นระบบน้ำเป็นระบบฝอยเวลาพืชผักโดนก็จะไม่ช้ำนะครับ นี่นะครับตามมาดูนะครับ นี่นะครับเป็นระบบน้ำที่ผมทำขึ้นเองครับผม ซื้ออุปกรณ์มาทำเอง ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูแปลงนี้ต่อ ครับ นี่ก็เป็นแปลงยาวของเรานะครับ นี่ครับ เป็นระบบน้ำของผม ทำตั้งเอาไว้นะครับ อยู่ในทั่วไปเลยนะครับ ครับนี่ระบบน้ำแปลงผักยาวของเรานะครับมาดูนะครับนี่ครับท่อนี้เป็นท่อ PE ท่อยางนะครับ นี่เป็นหัวพ่นหมอกผีเสื้อ นี่ราคาไม่แพงนะครับหัวพ่นหมอกผีเสื้อก็ถุงหนึ่ง50 บาท ท่อ PE ก็เม็ดหนึ่งก็ประมาณ800 700นะครับ นี่นะครับเรามาดู น้ำก็จะลงฝอยในผักนะครับจะลงเป็นฝอยๆไม่ลงแรงบนผักนะครับผักก็จะไม่เดินน้ำแรงๆก็จะไม่ช้ำ ครับผักก็จะชอบ วันนี้ผมพาชมสวนผักของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าบางส่วนที่ผมยังไม่ได้ทำนี่ตอนนี้เริ่มที่จะเข้าสู่หน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ทีนี้ผมจะเริ่มถากหญ้าขยายพื้นที่ในการปลูกผักของผมนี่ได้เพิ่มอีกเยอะเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปในการเริ่มต้นการปลูกผัก การเลี้ยงไส้เดือนของสวนผักในรั้วบ้านของผมเนี่ยให้กับทุกๆคนได้ดูอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ